สวัสดีครับ อั๋น อี จี พี Channel นะครับ วันนี้ก็พามาพบกับรายการ เลาะแดก แขกดอยนะครับ การกินการเที่ยวนะครับ เที่ยวตามป่าตามอุทยานนะครับ แคมปิ้งกางเต็นท์นะครับที่ผมได้ไปมานะ ผมก็จะนำมาเสนอ เรื่องราวที่ผมได้ไป เดินทางท่องเที่ยวทำบุญต่างๆนะครับกำลัง จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ แคมปิ้งการทำบุญนะครับ การเดินทางไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ เลาะแดก แขกดอยนะครับ อาจจะมีการกินนะครับ แซมเข้ามาด้วยนะครับ ตามสไตล์ของผมนะครับ อั๋น อี จี พี นะครับ เลาะแดก แขกดอยนะครับจำไว้เลยนะครับ ชื่อนี้ ก็จะเป็น เกี่ยวกับ ท่องเที่ยว ตอนนี้ก็สถานการณ์โควิดนะพี่พี่น้อง กำลังระบาด ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ออกไปทำคลิปอะไรเลยนะครับ ก็หยุดมาประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ซึ่งจะไม่ได้ไปไหนเลย ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ได้ คิด เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ ต่อไป ผมก็อาจจะไปไปเน้นทางท่องเที่ยวการกินนะครับ การไปทำบุญในที่ต่างๆ ตามวัดตามวาต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือผมชอบไปกางเต็นท์แคมปิ้งผมก็จะ ไปเดินทางนะครับ ถ่ายทอดเรื่องราวที่ผมได้ไปนะครับ มาให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมใน คลิปของผมนะครับ ที่ผมได้ตั้งใจทำนะครับ ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จะนำเสนอเรื่องราวในการดำเนินชีวิตในการท่องเที่ยวนะครับ อย่างมีความสุขนะครับ ก็ขอให้ติดตามผมนะครับ ก็จะมีนะครับคอนเทนต์หลักๆเลยก็หนึ่งนะครับ คือเที่ยวนะครับ เราก็จะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ นะครับ อย่างเช่นทะเลน้ำตกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็การกิน ก็จะหาร้านนะครับ ร้านอาหารที่อร่อยนะครับ หรือว่าผู้คนให้ความนิยมในร้านนั้นนะครับ ในจุดนั้น ก็จะไปถ่ายทำมานำเสนอนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ดอยนะครับ ก็จะมีการขึ้นดอยเที่ยวตามดอยตามเขานะครับ ไปมอบโอกาสดีๆให้กับเด็กบนดอยบ้างนะครับ ตามสถาน โรงเรียนที่ขาดแคลนนะครับ ที่ผมเคยไปมานะ แต่ผมก็ไม่เคยได้บันทึกเรื่องราวไว้นะครับ ก็ได้แต่ถ่ายภาพไว้นะครับ ไปเที่ยวภู ต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ เขาค้อภูทับเบิก หรือว่าเป็นน้ำตกเป็นอุทยานต่างๆนะครับ ผมก็จะเก็บรวบรวมมานะครับ มาถ่ายทอด จะเริ่มทำแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็เริ่มที่จะเบาลงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่สีแดงนะอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีก็ออกจะเดินทางไปไหนทำคลิปทำคอนเทนต์ก็ลำบากนะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ คอยติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือจะเริ่มทำ เรื่อยๆครับ เพราะว่ามาตรการของรัฐบาลเนี่ยห้ามออกเดินทางห้ามออกนอกพื้นที่นะครับเพราะผมอยู่ในพื้นที่สีแดงเลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมที่อยู่พื้นที่ต่างจังหวัดก็อาจจะไปไปได้บ้างนะไปการ ไปไปเที่ยวไปทำบุญไปอะไรต่างๆตามวัดตามวาไปถ่ายทอดเรื่องราวของ ทุกคนนะครับไป ให้มาได้ชมกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะ จัดทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมา ก็น่าจะเริ่มแล้วครับเพราะช่วงนี้ก็ สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะก็เริ่มจะเดินทางออกท่องเที่ยวนะครับในสไตล์ของผมนะครับอัน อี จี พี นะครับ กับรายการเลาะแดก แขกดอยนะครับจำไว้ดีนะครับชื่อนี้เลาะแดก แขกดอยครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ